สวัสดีค่ะ มหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศและวัดไทยทั่วโลกเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกวันจันทร์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเจริญพระพุทธมนต์โดยสวมเสื้อสีเหลืองอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ สำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาค่ะ